คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์โคนันต่อจากคลิปแรกที่ชื่อตอนว่าซ่อนศพในห้องสี่เหลี่ยมนะครับที่มีปัญหาเรื่องของท้ายคลิปเนี่ยโดนตัดขาดไปเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุตอน Export เนาะคือคลิปออกมาแล้วแต่ว่าแทนที่มันจะห้าสิบหกนาทีเนี่ยมันกลับเหลือสามสิบเก้านาทีผมก็เลยต้องขออนุญาตทุกคนจริงๆครับแล้วก็ขอโทษจริงๆที่ต้องอัปโหลดคลิปเพิ่มเติมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนมาด้วยนะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมที่จะฟังต่อแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อได้เลยครับ Have fun ครับ
แสดงว่าผู้หญิงที่อาตมาเห็นวันก่อนกับเมื่อคืนเนี้ยเอออาตมาเห็นจริงๆใช่ไหมอ่ะพระก็ถามนะใช่ไม่ใช่ภาพหลอนแต่เป็นศพของจริงแค่ถูกซ่อนอย่างแยบยลทำให้ดูเหมือนหายไปด้วยกลไกที่เราคาดไม่ถึงยังไงล่ะคำใบ้ก็คือกังหันลมนี่ยังไงล่ะพอเห็นเจ้านี่ฉันก็เลยคิดได้ในทันทีว่าไงล่ะนายคิดออกไหมเจ้าหนูนักสืบแห่งโอซาก้าว่าไงเออเอออ๋ออืมเชิญเลยครับ เชิญลุงขายต่อได้เลยตอนที่ท่านเดนคิวเนี่ยพาเรากลับเข้าไปที่เรือนรับรองนั่นนะทำไมศพถึงหายไปได้ใช่ไหมสมมุติว่ากังหันลมนี่คือเรือนรับรองแล้วเรือนรับรองก็ไม่มีราวกั้น เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่ห้องแบบนี้ อืมราวกั้นอย่างนั้นเหรอ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนั้นเหรอ อะไรกันอะไรกันนักสืบกิ๊กก๊อกจากโอซาก้ายังไม่รู้อยู่แล้วเนี่ยเออก็ก็ประมาณนั้นนะครับเออเชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยใช่ที่ฉันจะบอกก็คือห้องสี่ห้องเนี้ยมันหมุนสามร้อยหกสิบองศาได้ยังไงล่ะเออ หมุน เออ เออ อู้ใช่ทีนี้พาก็บอกว่าเอออาตมาอยู่ที่นี่มาก็สิบแปดปีไม่รู้สึกว่ามันจะหมุนได้เลยนะครับเฮ้ยท่านแค่ยังไม่รู้หรอกมันเป็นกลไกลับเนี่ยที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วยังไงล่ะถ้าเกิดรอยเลือดถูกหมุนไปอยู่ห้องอื่นจริงก็ต้องเจอรอยเลือดที่ห้องอื่นแล้วหรือเปล่านะครับเออจริงด้วยแฮะลืมนึกเรื่องนี้ไปเลยเอา <laughs> เฮจิก็บอกว่าแล้วก็อีกเรื่องนะถ้าเมื่อห้าสิบปีก่อนเนี่ยมันมีบ้านที่เหมือนกับสวนสนุกหมุนได้แบบนั้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วล่ะมั้งถ้างั้นเนี่ยในเมื่อไม่มีศพท่านก็น่าจะตาฝาดไปเองนั่นแหละเออตาฝาดแล้วกันนะตาฝาดเอา ตาฝาดโอเค โอเคเดี๋ยวนะข้อสันนิษฐานของลุงจบลงเพียงเท่านี้นะก็คือห้องหมุนได้แต่มันก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้นะคำถามที่สี่คำถามที่สี่ในคลิปนี้นะครับผมจะถามว่าการสันนิษฐานของตะลุงโมริที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ยให้อะไรกับคนดูหรือไม่หรือเราคิดอะไรต่อยอดจากที่ตะลุงโมริเมื่อกี้คิดได้หรือไม่หรือเป็นแค่มุกแซมๆมาให้ตลกเฉยๆบอกได้นะครับบอกได้นะเอ๊ะเออคงงั้นแหละครับผมอาจจะตาฝาดกลับมาตาฝาดอีกรอบหนึ่งโอเคอ่ะทีนี้เฮจิคงนะครับไม่ได้แล้วคุณต้องบอกความจริงแล้วเฮ้ยไม่หรอกครับมีศพอยู่ที่นั่นจริงๆแหละแต่ว่ามันถูกซ่อนเอาไว้เราก็เลยมองไม่เห็นเออถูกซ่อนไว้อย่างนั้นแล้วแล้วเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนล่ะจู่ๆโคนันล้มโบล เออไปหรือเปล่าจ้าโคนันเออพอดีผมจะเก็บเข็มกลัดแต่ลื่นล้มนะครับพี่รันอ่ะเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกแถวๆนี้ก็เลยยังแฉะอยู่ผมก็เลยเผลอลื่นไปหน่อยว่าแต่เห็นเข็มกลัดของผมหรือเปล่าที่อยู่แถวๆนี้น่ะเออไม่เห็นเจอเลยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเอาเอาแว่นตาไปใส่ก่อนแล้วกัน อ่ะนั่นไงเข็มกลัดเจอกันละโปะแต่มันก็แปลกๆอยู่นะครับเมื่อกี้เนี่ยดูแล้วไม่เห็นมีเลย ไม่แน่นะอาจจะเป็นเพราะใบไม้ที่มันติดอยู่ที่แว่นนี้ก็ได้นะผมเลยมองไม่เห็นมัน เห็นไหมถ้าทำแบบนี้เนี่ยยังเห็นเข็มกลัดอยู่แต่ถ้าผมใส่แว่นแบบนี้มันก็จะไม่เห็นอ่าทำนองนั้นทำนองนั้นทีนี้รันกับคาซึฮะเลยเฮ้ยหรือว่า จริงด้วยสิมันปะปนใบไม้อยู่บนพื้นทำไมมองไม่เห็นเข็มกลัดอ๋อหรือว่าคนร้ายจะใช้ทริคนี้อ่าโอเคอันนี้เป็นจุดที่แบบเป็นเทคนิคการบอกใบ้ให้คนอื่นรู้อะของโคนันนะเราจะเห็นบ่อยๆในในตามตอนต่างๆนะว่าเขาไม่อยากพูดตรงๆเลยบอกอ้อมๆให้คนอื่นรู้สึกได้แล้วก็ไขคดีกันเองอะน้องเลยนะเพราะว่าเขาเป็นเด็กมันจะขัดแย้งกันถ้าเกิดว่าเขาบอกรูปคดีถูกต้องแล้วแสงมันจะฉายที่เขาเออเด็กหนุ่มนักสืบเก่งอะไรเงี้ยแสงมันจะฉายมาที่เขาใช่ไหมซึ่งเขาไม่ต้องการแบบนั้นไงพูดง่ายคือการไขคดีในร่างโคนันเนี่ยไม่ต้องการให้คนมาโฟกัสขนาดนั้นแล้วก็ต้องบอกอ้อมๆให้คนรอบๆตัวรู้ว่าเออให้ละให้บอกกันเองนะทำนองนี้นะคำถามที่ห้าแล้วกันสมมุติโคนันไขคดีด้วยร่างของโคนันแบบตรงๆเนี่ยโดยไม่อ้อมนะไขแบบเหมือนชินิจิร่างชินิจิแค่ตัวเล็กอะ มีผลกระทบอะไรหรือไม่อ่ะทุกคนลองตอบมาอ่ะได้อ่ะผมอยากรู้คำตอบมาสักพักละเอออยากรู้มานานแล้วว่าทุกคนคิดเห็นยังไงนะนี่อาจจะเป็นกลอุบายเดียวกันกับที่คนร้ายใช้ก็ได้นะที่ใต้กล่องจตุรเทพที่วางอยู่ตามมุมห้องหรือรับรองนั้นน่ะมันมีอะไรอยู่หรือเปล่าตะลุงมาลีก็เลยบอกว่าก็ลองยกรูปปั้นดูก็ไม่เห็นมีอะไรนะถ้าเลื่อนเทวรูปออกมาก็มองเห็นเสื่อที่อยู่ด้านล่างได้อยู่ดีนั่นแหละเออแล้วเสื่อก็มีด้านเดียวรันก็เลยบอกว่าสิ่งที่หนูคิดมันประมาณนี้ประมาณนี้คือต้องตัดเสื่อที่ติดไว้ใต้ตู้กระจกแล้วเอาไปวางไว้บนเสื่อที่ติดอยู่ประมาณนี้เออคาซึฮะก็เลยว่ารอยเลือดที่ถูกปิดเนี่ยมันถูกปิดไปทั้งหมด ประมาณว่าเราโดนหลอกตา ด้วยเสื่อที่ถูกตัดสี่เหลี่ยมใช่ไหมเห็นไหมแล้วพอวางทับอ่ะมันก็เลยเป็นผืนเดียวกันเนี่ยเออคือมันต่อกันอะไรประมาณนั้นเออโดนหลอกโดนหลอกเพราะยังไม่มีใครยกตู้กระจกนี่ใช่ไหมยกแต่รูปปั้นขึ้นมาดูไม่ใช่เหรอนี่ก็คือทริคนี้อ่ะมองดูไม่เห็นเสื่อรอยเลือดก็ตาจะอยู่ข้างล่างนั่นก็ได้เออจริงด้วยแฮะแต่กลอุบายแบบนี้ถ้ายกตู้กระจกขึ้นก็ความแตกทันทีไม่ใช่เหรอคงไม่มีใครยกตู้กระจกขึ้นหรอกเฮจิพูดนะถ้ายกตู้กระจกขึ้นมาทั้งทั้งที่มีเทวรูปอยู่เนี่ยเทวรูปก็อาจจะล้มหล่นแตกได้เก็ตไหมเหมือนแบบ เออยกเว้นแต่เอาเทวรูปออกมาเราตั้งใจยกตู้กระจกทำนองนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้เขาบอกว่าแต่ว่าใครจะลงทุนทำกลอุบายแบบนี้แหละเออตัดต่อเสื่ออะไรพวกนี้เนี่ยคนที่ฆ่าคนตายจะลงทุนทำอุบายแบบนี้เพื่อปกป้องรอยเลือดเลยอย่างนั้นเหรอคนที่ทำกลอุบายนี้เนี่ยก็คือพระสองรูปที่ออกไปแล้วนั่นแหละเออปกปิดรอยไหม้บุหรี่หรือคราบเบียร์อะไรพวกนี้เออมันมันทำไว้อยู่แล้วเนี่ยมันทำไว้อยู่แล้วเห็นไหมเออเหมือนตัดต่อไว้อยู่แล้วเพียงแต่เจ้าอาวาสอ่ะหยิบกลนี้มาใช้ทำนองนั้นสองคนนี้คือก็ฉลาดเอาเรื่องนะไม่ไม่ใช่ย่อยๆแล้วไอ้สองคนเนี้ยถ้าถ้าตัดต่อสื่อหรือทำอะไรแบบนี้ได้คิดอะไรแบบนี้ได้ก็ต้องฉลาดประมาณนึงนะสองคนนั้นเนี่ยบอกกับท่านด้วยใช่ไหมว่าเขากลบเกลื่อนร่องรอยเสร็จแล้วน่ะ อ๋อใช่ ทั้งที่ไปเช็คห้องรับรองตอนนั้นยังไม่เห็นรอยเลือดเลยด้วยซ้ำทั้งที่ไปเช็คห้องรับรองนั้นน่ะยังไม่เห็นรอยนั้นเลยแต่กลางคืนหลังจากที่ท่านเดนคิวบอกว่าพบศพก็กลับไปเจอเข้านี่แหละคือหลักฐานละ งั้นมันเป็นยังไงกันล่ะพระสองรูปที่ออกไปแล้วนะแอบกลับมาฆ่าผู้หญิงสองคนนั้นเหรอหรือยังไงเปล่าครับ สองคนนั้นน่ะทำกลอุบายไว้เท่านั้นแต่เจ้าอาวาสหยิบกลอุบายนี้ไปใช้นั่นเองฮะ ทุกคนงงอ้าวสรุปเจ้าอาวาสฆ่าผู้หญิงเหรอหรือยังไงเออถ้าเขาเป็นคนฆ่าคงไม่กลับไปนอนที่วัดจนกว่าท่านเดนคิวไปพบศพหรอกครับไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดผู้หญิงคนนั้นคงจะฆ่าตัวตายพอเจ้าอาวาสรู้ปุ๊บทำไงดีวะก็เลยรู้ว่าต้องทำให้เหมือนกับเป็นภาพหลอนของท่านเดนคิวนั่นเองและดูเหมือนว่าจะไม่มีศพอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเออก็คือพระเจ้าอาวาสเป็นคนซ่อนศพนั่นเองแล้วก็ไม่อยากให้เดนคิวรู้ตำแหน่งของรอยเลือดผู้หญิงคนนั้นเนี่ยติดอยู่ที่เสื่อใช่ไหมอยู่ตรงกับตำแหน่งของบุหรี่แล้วก็เหล้าหกพอดีเหล้าหกตรงนี้เออเลยคิดมาได้ว่าน่าจะใช้ตู้กระจกบังเอาไว้จึงได้เลื่อนเสื่อทาทามิออกแล้วใช้กระจกทับไว้ทีหนึ่งเออถ้างั้นแล้วศพไปอยู่ที่ไหนล่ะใช่ศพอยู่ที่ไหนก็คงจะซ่อนเอาไว้แถวๆพุ่มไม้หรือว่าแถวๆเรือนรับรองนั่นแหละครับจนกระทั่งตำรวจกลับไปแล้วแล้วค่อยเอาศพไปโยนหรือว่าไปทิ้งอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นถ้างั้นผู้หญิงที่อาตมาเห็นคนนี้กับเมื่อสามวันก่อน ศพเมื่อวันนี้น่ะ ไม่ใช่ศพหรอก คงเป็นเจ้าอาวาสที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงมานอนมากกว่า ที่เจ้าอาวาสแม่งเจ้าอาวาสต้องเอาเรื่องจัดเลยนะโอเค art direction นะครับจุดนี้จุดนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าแหมมึงดู มึงดูหน้าแค่นี้มึงยังไม่เห็นอีกเหรอว่าหน้ามันเป็นผู้ชายแล้วเออเดนคิวทำไมมองไม่ออกว่านี่คือเจ้าอาวาสแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าในมุมมองของพระในมุมมองของพระนะเขาตกใจอยู่นะที่เจอศพณเหตุการณ์นะประสบการณ์นะสติจำไม่อยู่รวมถึงการมองเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็อาจจะกลั่นกรองออกมาได้ไม่ดีว่าศพนี้คือผู้หญิงหรืออะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเห็นมาแล้วเออมันก็เลยแบบเป็นภาพจำมานะเรื่องนี้เนี่ยผมนึกถึงเรื่องซัลลี่ที่ที่ทอมแฮงค์เล่นอ่ะทุกคนเคยดูไหมมันประมาณว่าเป็นนักบินที่ตัดสินใจลงบนพื้นน้ำเพื่อรักษาชีวิตผู้โดยสารแต่ว่าทางการบอกว่าคุณเนี่ยสามารถจอดบนพื้นดินใกล้ๆได้ทำไมคุณไม่จอดเออเราลองคำนวณด้วย เอ ไอ หรือว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันจอดได้ทำไมคุณถึงไปจอดบนน้ำเพื่อมันให้เกิดความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะสุดท้ายศาลตัดสินว่าในเหตุการณ์จริงเนี่ยเราต้องใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปด้วยหมายถึงว่าเพราะมนุษย์เนี่ยมันมีความตกใจมีความกลัวแล้วก็กัปตันซัลลี่เนี่ยประเมินสถานการณ์ได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วแล้วก็ไม่มีใครเสียชีวิตทุกคนปลอดภัยก็จบเพราะฉะนั้นการที่เรามองซีนนี้เนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนอะมองถึงความเป็นมนุษย์ของพระเดนคิวด้วยว่าที่เห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแค่แบบเห็นแล้วก็ตกใจกลัวอีกแล้วอะไรประมาณนี้เออแล้วก็รีบวิ่งหนีอะไรทำนองนั้นนะไม่ได้เข้าไปดูเปิดผมดูซะหน่อยเออเดี๋ยวนะเจ้าอาวาสเหรอใช่สวมวิกเป็นคนที่สองแล้วก็ปลอมตัวนะแล้วก็ใช้ซอสหรืออะไรสักอย่างแทนเลือดเออเพื่อให้ดูเหมือนว่าถูกแทงที่ท้องแล้วก็นอนกลางห้องนะถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกันถึงสองครั้งทางพวกเราแล้วก็ตัวท่านเดนคิวเองเนี่ยก็คงคิดว่าศพผู้หญิงน่าเป็นเพียงภาพลวงตาเรื่องเพิ่งเกิดเมื่อกี้แต่พอวิ่งกลับไปดูก็ไม่เจออะไรแน่นอนเป็นภาพลวงตาแน่นอนจำได้ว่าตำแหน่งที่วางเทวรูปในห้องเรือนลับน่ะอยู่ที่มุมของทั้งสี่ห้องใช่ไหมแล้วก็เป็นมุมบนขวาไม่ก็ล่างซ้ายของเสื่อก็คือวางนี้ มุมห้อง เอออันนี้อันนี้คือเรื่องรอยเลือดนะการปกปิดรอยเลือดนะส่วนมุมที่พระสองคนนั้นเห็นเนี่ยใช้ตู้บังเอาไว้นะก็คือรอยบุหรี่รอยเหล้าอ่ะบังไว้นะแม้ว่าศพเมื่อสามวันก่อนจะบังเอิญบังเอิญอยู่ในตำแหน่งเดียวกันยังไงก็ตามนะแต่ว่าศพจมกองเลือดที่พระเดนคิวเห็นวันนี้เนี่ยนอนอยู่กลางห้องเนี่ยมันนอนกลางห้องเลยไม่ใช่เหรอก็แสดงว่าต้องมีการเปื้อนของเสื่อด้วยนะเพราะฉะนั้นรอยเลือดเนี่ยต้องมีทั้งหมดสี่จุด อ่ะมีทั้งหมดสี่จุดนะสามวันก่อนอีกสองรอยซอสสองเป็นสี่นะเป็นสี่นะแต่ว่าแค่สองตู้เนี่ยฉันว่ามันบังรอยเลือดสี่จุดได้ไม่หมดหรอกจริงไหมไม่ใช่หรอครับเฮจิพูดนะตู้กระจกเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตู้ท่านเจ้าอาวาสก็คงเลียนแบบสองคนนั้นด้วยการเอาไปติดไว้ที่ใต้ตู้อีกสองตู้ที่เหลือเท่านั้นก็บังได้สี่จุดแล้วจากนั้นเนี่ยวันนี้ก็เอาเสื่อสองผืนที่มีเลือดอยู่กับเสื่ออีกสองผืนเนี่ยเป็นสี่ผืนมาวางไว้จากนั้นก็แกล้งทำเป็นนอนที่เป็นศพอยู่กลางห้องนะรอกระทั่งเดนคิวมาพบเปิดประตูมาเจอศพตกใจวิ่งมาบอกพวกเราแล้วก็รีบเอาเสื่อเก็บเก็บมุมเก็บเก็บมุมเออจัดฉากจัดฉากเสร็จก็เก็บเก็บไปเรียบร้อยแล้วค่อยทำหน้าตาเฉยๆเดินเข้ามาในห้องหลังจากที่พวกเราเข้ามาแล้วอารมณ์วลิก็เลยเถียงประมาณว่าก็บอกแล้วว่าท่านเจ้าอาวาสแกล้งนอนตายอยู่กลางห้องสิ่งที่เหมือนกับเลือดนั่นน่ะมันก็ต้องไม่ติดอยู่ตรงมุมสิอ่ะประมาณนี้ดูดูรูปดูรูป เห็นไหมอย่างนี้อ่ะผมว่านอนตรงนี้ปุ๊บมันต้องเป็นอย่างนี้รอยเลือดที่หนึ่ง รอยเลือดที่สองอันนี้คือเจ้าอาวาสนะวันวันนี้นะวันนี้นะเออเกิดขึ้นวันนี้ปุ๊บอย่างนี้แบเสื่อออกมาปุ๊บมันจะอยู่มุมนี้ มุมมุม มุมมุมใช่ไหมถ้าเอามาบังอ่ะพอมาบังตรงเนี้ยบังผ่าน ตรงเนี้ยบังผ่านแต่อีอันเนี้ย การเนี้ย มันไม่ผ่านมันปกปิดไม่ได้ทีนี้เฮจิก็ถามเออแล้ววิธีการเรียงเสื่อน่ะมันมีแค่นั้นจริงๆเหรอคนนั้นก็เลยอธิบายเพิ่มเติมว่าอ่ะแล้วถ้าเรียงเสื่อแบบเป็นรูปกังหันลมล่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะทุกคนก็มองมองดูเนี่ยกังหันลมแบบนี้เนี่ย เออจริงด้วยแฮะเป็นอย่างนี้ พอวางเรียงกังหันลมมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอขี้ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมตามมุมตามมุมเป๊ะๆเลยนะทุกคนก็ไขคดีนี้เสร็จเรียบร้อยสิ่งที่เหลือคือไปถามเจ้าอาวาสดีกว่าว่าทำไมต้องซ่อนศพด้วยเออทำไมต้องปิดบังเรื่องศพขนาดนั้นทำไมไม่บอกตำรวจไปเลยยกเว้นแต่ว่าเจ้าอาวาสเป็นคนทำอ่ะนั่นแหละอ่ะทุกคนก็ไปถามเจ้าอาวาสถามถามเจ้าตัวนะคำถามที่หกคำถามที่หกตอนนี้นะเป็นคำถามสุดท้ายของคำถามว่าในความเป็นจริงอ่ะ มันทำได้ไหม ที่แบบระยะเวลาจะเจ้าอาวาสจะเคลียร์พื้นที่ไวขนาดนั้นอ่ะเอออ่ะลองตอบมาดูนะว่ามันมีช่องโหว่ของคดีนี้ไหมที่ในความเป็นจริงมันไม่สามารถทำได้นะอ่ะทุกคนก็เปิดบึ้งเจ้าอาวาสนั่งอยู่โอ้ที่พากันกลับมานี่แสดงว่าอาตมาปิดบังไม่ได้จริงๆสินะโอ้ ผมดูมาถึงอยู่นะผมชอบประโยคนี้มากนะคือ มันสื่อถึงความเป็นพระได้ดีอะแบบก็ไม่ไม่อยากโกหกแล้วก็รู้แล้วว่าโกหกไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้ อาตมาปิดบังไม่ได้จริงๆสินะคือไม่จำเป็นต้องปกปิดแล้วแล้วก็พร้อมที่จะพูดความจริงอ่ะเออผมผมชอบอย่างนี้อะไรอย่างงี้นะมันมันดูเป็นมีความเป็นมนุษย์ดิใช่แน่อยู่แล้วตบตาท่านโคโกโร่ผู้นี้อย่างเร็วไปล้านปีนะครับอะไรวะเดี๋ยวนะเอออ่ะอาตมาต้องขอโทษด้วยก่อนที่จะบอกเหตุผลทั้งหมดเนี่ยช่วยเอาพระเดนคิวออกไปก่อนได้ไหมอ๋อพระรูปนั้นเนี่ยเออเราให้กลับไปรอให้รถแล้วล่ะครับโดยที่ขอร้องให้ท่านช่วยอยู่เป็นเพื่อนกับผู้หญิงสองคนนั้นที่เป็นเพื่อนเราดักเออประมาณนั้นจุดนี้ก็น่าสนใจเหมือนพวกโคนันอะวางแผนมาแล้วว่าจะต้องไม่ให้พระเดนคิวมารู้เรื่องความจริงนี้เพราะเหมือนมีสักอย่างหนึ่งเออก็เลยไม่ให้พระเดนคิวมาเว้ยจุดนี้ก็น่าสนใจผมว่ามันเป็นสองจุดเมื่อกี้นะสื่อว่าอนิเมะเนี่ยเข้าใจความเป็นมนุษย์มากอนิเมะเรื่องโคนันนะคือให้พระเดนคิวมาฟังความจริงก็ได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ให้มา get ป่ะเออเพราะว่ามันมีความเป็นมนุษย์อยู่ไว้ว่าเจ้าว่าที่ทำแบบเนี้ยจะต้องมีเหตุผลอะไรแน่ๆก็เลยกันออกไปก่อนเออทำนองนั้นทำนองโหมาดูจริงๆแล้วมันลึกมากนะใช่ ผู้หญิงเมื่อสามวันก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่เอาเดนคิวใส่กล่องมาทิ้งไว้หน้าวัดก็คือเนี่ยเดนคิวเอามาวางแล้วก็วิ่งหนีไปเจ้าว่าอยู่งี้ก็เห็นเอาอะไรวะเนี่ยเมื่อสิบแปดปีก่อนเนี่ยเป็นแม่ของเดนคิวจู่ๆเขากลับมาแล้วบอกว่าอยากได้ลูกชายคืนแล้วบอกว่าจริงๆตัวเองน่ะแอบมาที่นี่เนี่ยทุกปีแหละสิบแปดปีเนี้ยมาดูลูกของเขาว่าโตแล้วเป็นยังไงบ้างโตขึ้นขนาดไหนแล้วเจ้าวาดไม่เชื่อเจ้าวาดทำไงรู้ไหมเจ้าวาดเอาอัลบั้มรูปที่เป็นเณรอยู่ในวัดนี้ทั้งหมดเอามาให้ดู และจิ้มให้ดูหน่อยว่าไหนลูกคุณแต่ตัวแม่ ที่ไม่ถูกไม่รู้จะจิ้มใครเว้ยเพราะโกหกไม่ได้มาดูทุกปีจริงๆเพิ่งกลับมาปีนี้โดยที่ไม่รู้ว่าคนที่เจ้าวาดสั่งให้ไปหยิบเนี่ยคือเดนคิว ให้ไปหยิบอัลบั้มนี้มาให้กับแม่ตัวเอง เออที่ ที่มันเป็นพล็อตเรื่องที่ดีมากแล้วแบบ มันมีความสลดอยู่ ไม่รู้แต่ลูกตัวเองนั่งอยู่ข้างอะไรอย่างเงี้ย แบบจุดนี้กับไม่รู้จะอธิบายไงดีเอออันนี้ผมชอบตอนนี้มากผมชอบมันถึงจะเป็นตอนสั้นๆนะโอเคหลังจากที่อาตมาหลังจากที่อาตมาบอกให้เดนคิวออกไปแล้วเขาก็ต่อว่าอย่างรุนแรงเออต่อว่าผู้หญิงคนนี้อย่างรุนแรงว่าให้ไปคิดทบทวนตัวเองดูว่าเออจู่ๆจะมาทิ้งอย่าบอกจู่ๆจะเอาไปก็อย่างนี้เหรอแล้วไม่สงสารเขาเหรออะไรอย่างเงี้ยนะจะได้รู้ถึงความเสียใจตลอดสิบแปดปีที่ลูกชายของเขาเนี่ยได้รับยังไงล่ะจากนั้นพอฟ้าสว่างเขาก็จบชีวิตตัวเองในห้องนี้เอออาตมาคิดว่าเดนคิวรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยมันออกจะโหดร้ายเกินไปหน่อยเลยคิดแผนการนี้ขึ้นมา เอาล่ะ ไปกันเถอะพาอาตมาไปหาตำรวจหน่อยอ่าตรงตรงเลยอ๋อได้ครับแล้วมันเออมัน perfect มากตอนนี้คือ perfect เรื่องของความเป็นแบบ human human skill humanist มากนะคืออาตมาพูดว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยอาตมาก็ไม่คู่ควรที่จะพูดแบบนี้หรอกนะแต่ว่าถ้าจะเป็นนักสืบที่ใช้คำพูดไล่ต้อนคนให้จนมุมต่อไปแล้วก็ขอให้จดจำไว้ให้ดีว่าคำพูดเป็นดาบสองคมถ้าใช้ในทางที่ผิดก็จะเป็นอาวุธร้ายทันทีควรใช้อย่างระมัดระวังโดยคำนึงถึงอีกฝ่ายด้วยไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม โอ้โหแบบ Perfect มาก มันมีอะไรหลายอย่างให้เรารู้สึกได้มากๆในตอนนี้มันมันอบอวลไปหมดที่แบบเราสามารถแบบดูผิวเผินก็สนุกดีแต่พอขุดลากลึกลงไปกับสิ่งที่ตัวละครพูดอ่ะมันลึกมากเว้ยสรุปคือผมชอบตอนนี้มาก ติด ติด top สิบแล้วกันอ่ะติด top สิบอาจจะยังไม่ถึงติด top ห้าของโคนันที่ดูมานะติด top สิบแล้วกันตอนนี้ติด top สิบเพราะว่าสื่อถึงความเป็นมนุษย์ได้หลากหลายรูปแบบเลย จริงๆ คดีเนี่ยผมดูแบบ หนึ่งสองสามสามรอบมั้ง ดูเฉพาะไอ้ตรงเสื่อที่ ที่เป็นไปกังหันอะก็ เดี๋ยวนะมันกังหันยังไงวะแล้ว สิ่งที่ตะลุงโมลิพูดคืออะไรวะเออเหมือนตะลุงโมลิเขาหยอด detail มาแล้วแบบมันผิดใช่ไหมมันผิดใช่ไหมแล้วสุดสุดท้ายคือเฮจิก็คือเสริมเข้าอีกทีอ่ะเฮ้ยมันมีแค่นั้นจริงเหรอแล้วก็อธิบายใช่ไหมเออผมนั่งดูหลายครั้งมากกว่าผมจะเข้าใจนะผมไม่รู้ว่าทุกคนอะดูครั้งแรกตอนเนี้ยจะเข้าใจหรือเปล่าเออแต่ผมต้องย้อนดูย้อนดูผมเข้าใจยากนิดนึงถ้าเกิดว่าใครมี trick คดีไหนหรือว่าโคนันตอนไหนที่เรายังไม่ได้เล่าเนี่ยแล้วมันสุดยอดมากสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะดูคอมเมนต์ top comment ที่มีการกดไลค์ว่าเออแนะนำตอนนี้ตอนนี้อะไรบางอย่างผมก็จะ list list เก็บไว้ครับแล้วก็ไปนั่งดูนั่งดูนั่งทำสคริปต์เนาะโอเคสำหรับร่วมกิจกรรมหมอนโคนันอันนี้อีกรอบนึง อันนี้สามารถร่วมกิจกรรมได้ที่กลุ่ม Facebook สัมภเวศิลป์กุ๊กกูได้เลยนะเข้าไปตอบคำถามในโพสต์บนสุดผม pin ไว้นะเออผมปักหมุดไว้แล้วก็ไปตอบคำถามได้แน่นอนว่าเป็นการ random ชื่อก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนแบบมาตอบสั้นๆหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเออผมอยากให้อธิบายด้วยถ้าเกิดว่าใครแบบมาอีโมจิทิ้งไว้หรือพิมพ์จุดทิ้งไว้เงี้ยเพื่อมาแบบให้ผม random ชื่อผมผมขอไม่เอานะครับผมตัดออกนะผมขออนุญาตให้คนที่เขาตอบคำถามด้วยความจริงใจนะครับประมาณนั้นโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับทุกวันอาทิตย์โคนันไปแล้วครับเจอกัน